Beauty Buffet สวัสดีค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็มาเจอกับพี่เฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ พี่เฟิร์นจะมาแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมนั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะเรียกเขาว่า Hair Care นะคะ Hair Care แปลว่าผมนะคะ Hair แปลว่าผม Hair Care คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเส้นผมนะคะ ซึ่งในเซตนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด 5 รายการนะคะ เซตนี้เหมาะกับผมประเภทไหนบ้างนะคะ ได้ทุกสภาพเส้นผมเลย ไม่ว่าจะเป็นผมแห้งเสีย ผมชี้ฟู ผมไม่มีน้ำหนัก ผมเป็นรังแคนะคะ ผมแห้งแตกปลายได้หมดเลยนะคะ สารสกัดหลักๆของเขาก็จะเป็นตัว Argan Oil ตามชื่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแรกเลยนะคะ คือแชมพูนะคะ แชมพูของเรานะคะ เป็นแชมพูที่แตกต่างจากท้องตลาด เพราะว่าของเราเนี่ยไม่ใส่ซิลิโคน น้องหลายๆคนงงนะคะ ซิลิโคนคืออะไรคะพี่เฟิร์นนะคะ ซิลิโคนหนูนึกถึงตอนที่หนูสระผม เวลาเราสระผมเสร็จผมมันจะแข็งจะพันกันถูกไหมคะ เราก็เลยต้องใช้ครีมนวดต่อ แต่ของเราตัว Argan Oil Shampoo ตัวนี้นะคะ ไม่ใส่ซิลิโคนนะคะ ปราศจากซิลิโคน เวลาเราสระผมเนี่ย ผมจะไม่พันกันนะคะ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นๆแน่นอนนะคะ ผมจะนุ่มแล้วก็จะลื่นอยู่นะคะ ตัวนี้อ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยต่อเส้นผมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราสระผมเสร็จเนี่ย เราก็ต้องใช้พวก conditioner นะคะ หรือว่าเป็นครีมนวดผมนั่นเอง ซึ่งครีมนวดผมตัวนี้นะคะ หลักๆอย่างที่พี่เฟิร์นบอกนะคะ เป็นสารสกัดจาก Argan Oil พอเราใช้ไปแล้วนะคะ ผมเนี่ยจะนุ่มนะคะ แล้วก็จะลื่นเลยนะคะ หลังจากใช้เป็นการบำรุงเส้นผมไปด้วยนะคะ ใช้ควบคู่กันรับรองผมเราเนี่ยจะไม่ชี้ฟูนะคะ แล้วก็ผมแข็งแรงด้วย ผมที่เคยแตกไปหรือว่าขาดหลุดร่วงเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ หรือว่าเราใช้ตัวแชมพูแล้วใช้ conditioner แล้วนะคะ ระหว่างสัปดาห์เราอยากบำรุงหรือว่าทรีทเมนต์ผมนะคะ ทาง Argan Oil เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการฟื้นฟูผมอย่างเร่งด่วนนะคะ และหลังจากที่เราใช้แชมพูใช่ไหมคะ ใช้ conditioner แล้วต่อไปเราจะใช้มาร์คผมกันนะคะ พูดถึงมาร์คแสดงว่ามาร์คเนี่ยจะมีความเข้มข้นกว่าพวก conditioner นะคะ ให้ใช้สัปดาห์หนึ่งอาจจะ 1-2 ครั้งก็ได้นะคะ วันไหนที่เราต้องการฟื้นฟูผมเป็นพิเศษนะคะ เราก็สามารถมาร์กได้เลยนะคะ วิธีใช้มาร์กง่ายๆนะคะ คือเรามาร์กผมประมาณ 5-10 นาทีนะคะ จากนั้นให้เราล้างออกได้เลย มันจะทำให้เส้นผมของเราอะค่ะ ได้รับการฟื้นฟูและก็บำรุงอย่างเข้มข้น ผมเราเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นนะคะ จะมีน้ำหนักขึ้นแล้วก็นุ่มลื่นขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกได้เลยนะคะว่าสามารถใช้แบบอบไอน้ำได้ด้วย วันไหนที่เรารู้สึกว่าอยากไปอบไอน้ำที่ร้านไม่จำเป็นอีกต่อไปค่ะ อยู่บ้านเราก็สามารถอบไอน้ำได้ บอกลูกค้าได้เลยนะคะ แค่เพียงว่าลูกค้าเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะ ตัวมาร์กเนี่ยชโลมเส้นผม จากนั้นให้เอาผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าผ้าเช็ดผมเนี่ยไปชุบน้ำอุ่น แล้วก็มาพันพอกไปได้เลยนะคะ 5-10 นาทีนะคะ ผมเรานะคะก็จะเหมือนการไปอบไอน้ำที่ร้านนะคะ จากนั้นให้ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลย ผมจะนุ่มขึ้นแล้วก็จะลื่นขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะสระผมแล้วนวดผมแล้วมาสก์ผมแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการบำรุงเส้นผมคือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มเข้มข้นเลยนะคะ เป็นเซรั่มที่ช่วยในการบำรุงเส้นผมนะคะทำให้ผมเราเนี่ยหอมด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผมเราเนี่ยนุ่มสลวยดูมีน้ำหนักขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่เฟิร์นปั๊มออกมาให้ดู พี่เฟิร์นอยากจะบอกว่าตัวนี้ใช้ดีมากๆ แล้วกลิ่นเขาอะหอมติดผมเลยนะ เราใช้ไปแล้วเนี่ยกลิ่นหอมติดผมทนทั้งวันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเซรั่มจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สามารถชโลมเส้นผมเราได้เลยนะคะลูบไปบริเวณเส้นผมเราได้เลย แต่จะบอกว่าหอมมากทุกคนนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆหลังจากสระผมนะคะ แนะนำเลย ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเซรั่มนะคะ ใช้บำรุงหลังจากที่เราสระผมเสร็จใช่ไหมคะ ต่อไปแล้วถ้าลูกค้าไม่สระผมล่ะคะพี่เฟิร์น มีตัวแชมพูแห้งแนะนำไหม มีค่ะของเรานะคะ ตัวนี้เป็น dry spray นะคะ เหมาะกับลูกค้าที่อาจจะไม่มีเวลาสระผม หรือว่าไปกินหมูกระทะมาแล้วมีการผมของเราเนี่ยติดกลิ่นหมูกระทะใช่ไหมคะ หรือว่าไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้วผมรู้สึกเหนียวเหลือเกิน ผมพันกันเหลือเกินนะคะ แนะนำเป็น dry shampoo ตัวนี้ได้เลยนะคะ สามารถฉีดบริเวณโคนผมของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรถึงฉีดบริเวณโคนผม เพราะว่าน้ำมันบนเส้นผมเราเนี่ยมันจะผลิตออกมาจากโคนผมใช่ไหมคะ ตัวนี้มันจะทำให้น้ำมันบนเส้นผมเราเนี่ยผลิตออกมาน้อยลง มันจะทำให้ผมเราเนี่ยไม่มันนะคะ แล้วผมที่มันเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้สระเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นแล้วมันจะลื่นขึ้นแล้วมันจะไม่ชี้ฟูด้วยนะคะ วิธีใช้ง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเนี่ยยกปลายผมของลูกค้ามาแบบนี้เลยนะคะ แล้วจากนั้นฉีดนะคะ ประมาณ 30 เซนนะคะ ห่างนะคะ จากนั้นก็ฉีดไปได้เลยนะเห็นไหมมันจะเป็นสเปรย์ออกมานะคะ จากนั้นก็ขยี้ได้เลยนะคะ มันจะทำให้บริเวณมันจะทำให้ผมที่มันของเราอะค่ะ มันดูไม่มัน แล้วมันดูเหมือนเราอะสระผมมาใหม่ ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ สามารถแนะนำให้กับลูกค้าได้ พี่เฟิร์นไม่แนะนำให้ฉีดใกล้ๆเส้นผมนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นสเปรย์นะคะละอองสเปรย์เนี่ยมันต้องฉีดไกลๆเพื่อให้มันทั่วทุกเส้นผมของเรานะคะสำหรับเซต Argan Oil นะคะ พี่เฟิร์นขอทวนให้อีกรอบนึงนะคะ สารสกัดหลักๆของเขาตามชื่อเลยนะคะ เป็นสารสกัดจาก Argan Oil นะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพเส้นผมเลยนะคะ ผมแห้งเสียผมขาดการบำรุง ผมแห้งแตกปลาย ผมขาดหลุดร่วง ผมเป็นรังแคได้หมดเลยนะคะ เซตนี้นะคะน้องๆนะคะ อย่าลืมแนะนำลูกค้าหน้าร้านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เฟิร์นก็แนะนำให้ครบหมดแล้วนะคะ ในเซต Argan Oil นะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พี่เฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Beauty Buffet ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย